หิวข้าวจนสั่น
บอกมันบอกพี่มันคือโดด
ตีมันสิมาอยู่แม่นบ่
เออก็โทรคุยกัน
พ่อเอาพี่จ้นไปขังไว้เลยเนี่ยมันเคียงทางเนี่ย น่ะ บอพี่จนเขาอยู่ในห้องแอร์ไงเห็นพ่อออกมาเขาก็ออกมา
ก็เลยออกมาตาม
ไม่ใช่ มันอยู่ในห้องแอร์มันขนมันจะมาเปียกเบิด <laughs> มันจะตากแอร์ขนจนเปียกหมด นี่ตำปลาร้านะคะเอานัวๆปลาเด็กนะคะไล่แมงวันเด้อค่ะเด้อแมงวันบินเข้าปากเด้อค่ะ อาฮะเป็นห่วงมันเป็นห่วงลูกค้าค่ะ
ตัวนี่แหละตัวกินแมลง
คุณแม่แล้วว่าญาติเห็นบ่แล้วบอกว่าแล้วหยิบกินเลยน่ะแล้วแสดงให้เบิ่งพร้อมว่าต้องหยิบกิน เอามันเลิศน่ะ สิล่ะเฮาฮู้จักใจกันเนาะมันก็เลิศจังสิล่ะ หาละคนเอียงข้างใส่นะคะอันนี้เฮาฮู้จักกันเนาะฮู้จักใจกันว่าเราต้องทำยังไงอะไรแบบไหนอย่างเงี้ยอ้าวพี่จนก็ได้เนาะ แม่เมียสั้นเก่งเขากินข้าวอย่างเก่ง
กินอีกแล้ว
ไม่เก่งจะกินอะไรไม่จะทำเผื่อ
ไม่รู้แล้วแต่แม่
ข้าวผัดป่ะ ข้าวผัดคือเพิ่นน่ะมันอร่อยแบบนั้น ครับครับพี่จนท่วงยังลูก พี่จนจะท่วงดีดีเนาะ
วันนี้มีมะเขือเทศอันนี้ด้วย
เออเพราะว่ามันต้องเพิ่มความเปรี้ยวไงเก่งมันเขือเทศแพงมาก
เหรอ
โลละ80 บาท
ปกติเท่าไหร่
ปกติโลละ25อันนี้มันขึ้น80แล้วหน้ามะเขือเทศแพงนะคะ แพงทุกอย่าง
แล้วไม่ใส่ให้ลูกค้าไม่ได้หรอ
บ่ละมันบ่สวยแม่ ไม่แล้ว
ลูกค้ามา
อันนี้ตำปูปลาร้าเฉยๆนะคะ ดูหน้าตามันนะคะ
เขาว่าไหม
โอ้ยหิวข้าวจนสั้นแล้วฮะนี่ โอ้ยเนาะ ฮะ สวัสดีค่ะ จ้า
ตำอะไรนะ
ตำ ระเบิดรูจุดๆๆนะคะวันนี้มีฝั่งมุกด้วย
ว้าว แซ่บเลิศ
จ้าเห็นบอกคุณแม่เพื่อนบ้านเพื่อนก็สั่งตำอีก
ฮะ เอาตำมัน
เอาไปกินนี่หรือไปกินบ้านคะจ้า
ตำถาด
ตำถาดทำไม่ได้ค่ะเพราะว่า บุคลากรมาบอกครบแม่นาก็ไม่มาวุฒิก็ไม่มาทำไม่ได้ค่ะ มันต้องใส่คนหลาย ตำระเบิดรูหีจ้า อันนี้ตำปูปลาร้าเฉยๆนะคะ
ก็ได้
จ้าตำป่าก็ได้ ตำมั่วตำป่านะคะ
ตำมั่วค่ะ
จ้า จ้า อันนี้ปูปลาร้าเฉยๆนะคะ พอแค่นี้ก่อนใช่ไหมคะ ฮะ
ใส่มา เอาคืน
มีน้ำโซดาก็มีอยู่
หมดแล้ว
หมดแล้ว
คิดได้ถูก
อันกาแฟเย็นไม่มีกาแฟเย็นก็มีแต่กาแฟอยู่อันกระป๋องนั่นแหละเอาเป็นยังคือหน้าตาคือกันเถอะพี่น้องกันเหรอ
ฝาแฝด
อ๋อเหรอ
ใช่
ฮะ
ฝาแฝ
สู้
ด
หน้าตาเหมือนกันมากเลยอ่ะ
ก็เป็นแฝด
ไอ้กับน้อง
แฝดคนละปีปะ
คนละปีหัวปีท้าย
แต่ว่าคือกันบักขนาดเลย
คนไหนเป็นพี่
สอนหาง
เบอร์ละคนไหนเป็นพี่เด้อเดี๋ยวสิท้าย
คนไหนเป็นน้อง
คนนี้เป็นพี่
ใช่
เอาอีหลีบ่สูก็หัวขวัญเอาอีหลีบ่
เจ้าเห็นแฝดว่าผู้ใดออกก่อนผู้นั้นเป็นน้องนะแฝดผู้ใดออกก่อนผู้นั้นเป็นน้อง
เออเข้าใจอยู่
เออแปลว่าเขาออกก่อนเราเขาเลยเป็นน้อง
จ้ะ อันนี้เอากี่ตำคะเนี่ยตำระเบิดหนึ่งแล้วก็ตำป่าใช่ไหมหรือจะอะไร บอกมาสิคะ
หยังน่ะขนมเส้นแต่เนี่ย
เออขี้ไก่เกลือมันเบิด
ตำมั่ว
ตำมั่วหนึ่งตำระเบิดหนึ่งเป็นบ้าจ้า